สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวจะมาทำชั้นวางต้นไม้ด้วยไม้พาเลทนะคะ ดาวซื้อมาในราคาชิ้นละ100 บาท 110 บาทนะคะ3ชิ้นก็330 บาท วันนี้ดาวก็จะมาหั่นนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยจากที่เขามาเป็นแพ็คอย่างนี้ละ ดาวก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นๆนี่แบบนี้เลย แล้วจะได้แบบนี้ เดี๋ยวจากนั้นดาวก็จะไปประกอบเป็นชั้นวางต้นไม้นะคะเพื่อนๆ แบบประหยัดแล้วก็ง่ายสะดวกวันนี้ดาวไปซื้ออิฐมานะคะ ก้อนละ10 บาทค่ะ ดาวจะมาวางเป็นขานะคะ แล้วเดี๋ยวดาวจะทำให้ดูเลยค่ะมา วางเลยค่ะเพื่อนๆทำเป็นขา อันนี้ดาวทำไปแล้วนะคะ2ชิ้นนะคะ อิฐประสานค่ะเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งจริงๆมันมีรูนะคะ อันนี้ดาวซื้อแบบทับหลังมา ปิดมันจะได้เรียบๆนะคะ ถึงนี่เลย ปิดไปไหมเนี่ย วางซ้อนกันสัก2ก้อนค่ะ เพราะว่าดาวจะทำแค่2ชั้นนะคะ ถ้าจะยักได้3ชั้น4ชั้นก็ซื้ออิฐมาเพิ่มเทินๆขึ้นไปก็ได้นะคะนี่ต้นไม้เยอะมากไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วนะคะ บ้าปลูกกันไปใหญ่แล้ว เสร็จแล้วนี่เลย อันนี้คือไม้พาเลทที่ดาวไปซื้อมามันจะเป็นแผ่นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วดาวก็มาหั่นมันออกให้ได้4ชิ้นค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆหั่นเอาเลื่อย หั่นแล้วก็ได้เป็น4ชิ้น แล้วก็วางพาดเลยค่ะ เพราะว่าเขามีแบบนี้อยู่แล้ว นี่ดาวก็จะหั่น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  วางพาดเลย ง่ายมากสะดวกมาก นี่เราก็จะ ขุดมาแบบนี้ พื้นที่ดาวไม่มีแล้วนะคะ เต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วต้นไม้ของดาว ติดมากเดี๋ยวไก่มาจิก วางเลยค่ะ มันก็จะ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเนาะ จากที่มันวางละเกะละกะอยู่ วางไปเลยค่ะเพื่อนๆ มั่นคงแข็งแรง ส่วนพาเลทนะคะ ตัดได้เป็น4ชิ้นเนี่ยดาวก็อีกชั้นหนึ่งมันก็มีขาอยู่แล้วเนาะ ดาวก็มาวางเลย วางในชั้นล่างนะคะ เพื่อนๆ วางไว้ที่ชั้นล่าง ตอนนี้เราก็จะรดน้ำสะดวก น้ำก็ไหลไม่ เลอะเทอะแล้ว นี่ค่ะ วางที่ชั้นล่างแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ จับเรียงต้นไม้เราเลยค่ะเอากระถางขึ้นไปเลย ต้นไม้ที่มันรกๆเยอะๆแยะๆอยู่ตรงนี้ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ เพื่อนๆ ต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ ก็จัดวางเลยค่ะ เห็นไหมคะดาวซื้อ อันนี้ได้หลายแถวมากเลยนะคะ แต่ถ้าเซตเดียวนี่ไม่ถึง150ค่ะ เพราะว่าไม้อันนี้ของดาวนี้มันสามารถ เลื่อยออกไปได้อีกตั้ง4แผ่น ก็เป็นไอเดีย เล็กๆนะคะทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ได้ตอกอะไรเลยมีแต่เลื่อยออกนะคะ แล้วก็แบ่งชิ้นหั่น ก็จะเป็นชั้น2ชั้นใครอยากได้3ชั้นก็เอาอิฐเทิร์นขึ้นไปอีกหลายๆชั้นนะคะ เพื่อนๆก็เป็นไอเดียฝากนะคะ ใครที่มีต้นไม้เยอะๆเหมือนดาวบ้าปลูกต้นไม้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆและตอนนี้นะคะ ชั้นวางต้นไม้ของดาวก็เสร็จแล้วนะคะ จากไม้พาเลทนะคะ ที่ดาวซื้อมา3ชิ้นในราคาชิ้นละ110 บาท ดาวหั่นได้ชิ้นย่อยๆ14ชิ้นนะคะ ดาวก็มาทำเป็น2ชั้นค่ะ โดยใช้อิฐนะคะ วาง อิฐ2ก้อนนะคะ ดูค่ะว่าดาว ได้ต้นที่วางต้นไม้เยอะแค่ไหนนะคะ เยอะมาก ก็เป็นระเบียบขึ้นมานิดนึงจากตอนแรกรกๆนะคะ <laughs> ไม่มีที่จะอยู่แล้วไม่มีที่จะเดิน ก็มาจัดระเบียบให้นิดนึงนะคะ ก็มาตรงนี้ก็ได้อีกชั้นนะคะ นู่นอีกนะคะ นี่คือ จากไม้พาเลทแค่3ชิ้นนะคะ ดาวได้ที่วางกระถางนะคะ เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ เพื่อนๆ จากอิฐก้อนละ10 บาท ดาวซื้อมาวันนี้นะคะที่220 บาทนะคะ ก็คือ22ก้อน และก็ไม้พาเลท3ชิ้นก็ชิ้นละ110 บาท รวมเป็นตังเท่าไหร่คะ อยู่ที่500กว่าบาทนะคะ แต่ได้ที่ชั้นวางเยอะมากๆเลยค่ะ นะคะตอนนี้ต้นไม้ของดาวก็จะมีชั้นวางเรียบร้อย สวยงามนะคะ ค่ะฝากเป็นไอเดียค่ะ ส่วนใครที่แบบว่าฉันจะทำชั้นยังไง เพราะว่าดาวก็ต่อไม้ไม่เป็นนะคะ ก็อาศัยว่าเราไปซื้อพาเลทมาแล้วเราก็หั่นเลื่อยไม้นะคะ มันก็เป็นชั้นๆ แล้วก็อิฐวางแข็งแรงค่ะ แข็งแรงทนทานดู อิฐของเรานะคะ แข็งแรงทนทานรับกระถางน้ำหนักได้แน่นอน แล้วก็ ต้นไม้ก็ได้โปร่งโล่งดีด้วยนะคะ เวลารดก็ ไม่ได้วางกับพื้น ไม่งั้นก็จะร้อนนะคะ ฝากเป็นไอเดียค่ะ หากใครชอบนะคะ ก็ทำตามได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไปซื้ออิฐแล้วก็ไม้พาเลทมาง่ายๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ